โนนไทยรถไถมือสอง บ่าวจงพาเลาะ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ตอนเช้าวันที่ 6 นะครับ 6 กันยายน 2567 ครับ ขออนุญาตมาอัปเดตพี่น้องครับ อัปเดตนะครับ รถไถนาเดินตามมือสองเนาะนะครับ ผู้ดีได้ของเข้ามาใหม่อยู่หลายคันนะครับ สิมาอัปเดตราคาพร้อมกับนะครับ มี FC เนาะ หลายคนบอกว่านะครับ คือมีแต่ทายแต่ครับ บ่บอกราคาจักเทื่อว่าซั่น มา พร้อมสิขายนะครับ พี่น้องประเทศนี้ ย่างมานำกันครับ คันแรกครับ คันแรกครับ 11 แรงครับ มาเดินตามมาครับ ET 95 นะครับ เป็นไม่ใช่ครับ ET 110 นะครับ 11 แรงครับ สายสูบน้ำพี่น้องเด้อนะครับ สายสูบน้ำนะครับ มาพร้อมกับโครงนะครับ อยุธยาแทรกเตอร์ครับ โอ้ย พร้อมใช้งานพี่น้องไปจอดนะครับ ไปจอดสูบน้ำเด้อนะครับ ราคาครับ นะครับ เบาๆครับ 14,500 บาทพี่น้องนะครับ เอาไปจอดสูบน้ำครับ เครื่อง 11 แรงครับนะครับนี่ เครื่อง 11 แรง มา อันที่สองครับ ยังว่างนะพี่น้องเด้อนะครับ น้องเล็กสุดครับ <laughs> ET ครับ ET 80 นะครับ โครงบิ๊กจิ๋วครับ บิ๊กจิ๋ว เอาไป 9,500 พอพี่น้องนะครับ ราคาพิเศษโปรโมชั่นเฉพาะช่วงนี้เด้อนะครับ 9,500 บาทครับ ใช้งานได้ครับ รับประกันตัวนี้นะครับ นะครับ สมที่แก้ไขมันมีอย่างเดียวคือมันเบรกบ่ได้เท่านั้นครับ มา คันต่อมานะครับ RT 100 ครับ RT 100 นะครับ RT 100 พี่น้อง โครงบิ๊กจิ๋ว มิเลเนียม 2000 เนาะนะครับ ราคาเบาๆครับ 20,000 นะครับ 4,500 พี่น้อง พอครับ พออุปกรณ์เด้อนะครับ สองคันแรกเนี่ยบ่มีตัวนี้ พออุปกรณ์ครับ 24,500 บาทนี่ครับ อุปกรณ์อยู่ตัวนี้ครับนี่นะครับ สายสูบน้ำพี่น้อง สายสูบน้ำมา คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถแม่บ้านเด้อคันนี้ครับ เพิ่นซื้อมาขายเองครับนะครับ ET 80ครับเสื้อผ้ายุครบพี่น้องเสื้อผ้ายุครบครับมากับโค้ง นะครับ รุ่นนี้จะเป็นโครง นะครับ MSM นะพี่น้องเนาะ นะครับสติกเกอร์ทั้งใต้ MSM ของคูโบต้าครับ ราคาพร้อมขายครับราคาพร้อมขายครับ นะครับ 18,500 บาททวนครับ 18,500 บาททวนพ่ออุปกรณ์นะพี่น้องเด้อตัวนี้ครับ เสียงดีครับเสียงดีเบานิ่มตัวนี้ครับเสียงดีเบานิ่มมากๆนะครับ 18,500 บาท มาดูสินค้าเข้าใหม่ครับ นะครับ ขออนุญาตนำเรียนก็คือนะครับมือขึ้นนะครับ มีสินค้าเขาใหม่อยู่3ขั้นพี่น้อง นะครับ มีที่ F85 นะครับเจ้าโลก LM เนาะขั้นหนึ่งแล้วก็ นะครับสยาม คุณครับพี่น้องอีกขั้นหนึ่ง นะครับเป็นสยาม NC 131กับ นะครับบิ๊กจิ๋ว กับอัน ET 80เนาะนะครับกับอยู่ฟังคุณครับหันแค่ไปทางคุณแม่ มี3ขั้นครับดูเดือดเลือดพล่านครับอุ้ย รถมันเต็มพี่น้องต้องได้ถอดครับ <laughs> นะครับ เต็มรถปิกอัพโคโลครับเหมามาเบิดบ้านพี่น้อง <laughs> เหมามาเบิดบ้านนะครับมาคันแรกครับเอารีวิวคันนี้ก่อนนะครับ สายยันมาพี่น้องครับตลาดต้องการเด้อนะครับลันมาเจ้าโลก นะครับเจ้าโลก85มาดูเสื้อผ้าแม่มาใกล้ๆมานะครับมาเบิ่งเสื้อผ้ายังอยู่ครบครับ ผมทดสอบแล้วเสียงดีครับตัวนี้ครับเสียงดีครับเห็นไหมครับ น้ำมันใสกิ๊กเลยครับ นี่ปกตินะครับถ้าเป็นยันสไตล์ยันมานะครับถ้าท่านรถใช้งานเนี่ยหนักเนาะเขาสิเบิ้งนี่ครับนี่ หมองมือหมุนตัวนี้มันสิแตกมันสิหลุดครับมัน ธรรมชาติของยันมาครับซึ่งนี้ถือว่านะครับก็คือ นะครับยังอยู่ครบเนาะ นะครับเสื้อผ้าหนาแพร่อยู่ครบ ที่ประทับใจครับ มาเบิ้งครับถังน้ำมันโอ้ยใสว่าเป็นเห็นไหมครับ เห็นหอดก้นบอครับใสคักใสแน่ครับ <laughs> นะครับถังน้ำมันสวยมากครับ ใสติ่งหลิงเลยครับมุ้ยสนิมไหล่ำข้านใจครับ มาพร้อมกับโครง มาแม่ฝั่งนี้มานะครับ มาพร้อมกับโครงรุ่งเพชรสอนสุพรรณ โครงรุ่งเพชรได้พี่น้องเด้อนะครับ โครงรุ่งเพชรครับ ความใส่งานพี่น้องอันนี้ทดสอบแล้วครับ ราคาขั้นนี้พี่น้อง นะครับ ราคาเบาๆครับราคาเบาๆสายยันมาครับ 10,000นะครับ 9,500 บาท ไปเอาไปเลยครับพออุปกรณ์พี่น้อง พออุปกรณ์ครบเซตครับ มาก็จะได้มาต่อรองเอาครับ 19,500 บาทมาพี่น้องมาเบิ่งของแท้ครับประเทศของแท้ สตาร์ทก่อน ฟังเสียงบ่
ครับ
มาฟังเสียงครับท่านครับ เพราะว่าสิรีวิวไปก่อนค่อยมาฟังเสียงทีหลังก็ได้อยู่มันมีหลายคันเนี่ยเดี๋ยวไปเรื่อยๆอยู่ อยากฟังบ่ มาถ้างั้นตามใจแฟนเพลงครับฟังเสียงก็ฟังครับ โอ้ อันนี้ตกพี่น้อง ดับเองครับ มาอีกไม้หนึ่งครับสายคันเร่งมันตกยานี่ เอาฟังเสียงนิ่มๆครับฟังเสียงนิ่มๆไป โอเคนะครับ เราฟังเสียงนิ่มๆนะครับฟังเสียงนิ่มๆเบานิ่ม เห็นไหมพี่น้อง พอครับไม่มีหลายคัน น้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ TH นะครับ 85 LM ครับโครงลุ่งเพชร มา พระเอกของเราอีกคันครับมาอีกแล้วครับตลาดต้องการพี่น้องคันนี้ เขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สมนะครับ คู่สร้างคู่สมนะครับ ET 85ครับ ET 85มาพร้อมกับ ธงสยาม NC 131ตัวนี้เป็นเสือเรียบด้วยพี่น้อง นะครับเสื้อเรียบครับแต่ว่าแห่งครับ คัดด้วยพี่น้องบอลว่าคัดมากครับ นะครับทดสอบโอ้ยต้องทดสอบพี่น้องเพราะว่า ไปซื้อรถน้ำเฮือนครับหลายอย่างครับตัวนี้ นะครับบีบเลี้ยวบ่ได้ครับ บีบเลี้ยวได้คางเดียวนะฟังนี่ก็ต้องได้ไล่สายเบิดครับนี่ แต่ว่าเกียร์เขาได้ทุกเกียร์ได้พี่น้องเด้อ ทดสอบกันแล้วครับเกียร์เขาได้ครับ เขาได้ทุกเกียร์ อ่ะฟังเสียงครับ
โอ้เสียงม่วนตัวนี้
นิ่มๆครับนิ่มๆครับติดง่ายครับสตาร์ทติดง่าย
เสียงดีตัวเนาะ
น้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ น้ำมันเครื่องขึ้น นี่ครับนี่ น้ำมันเครื่องขึ้นดีด้วย เสียงดีครับเสียงดี ดูความนิ่มครับมาดูความนิ่งเห็นไหม นี่ครับเบานิ่มครับเบานิ่มครับสตาร์ท สูบหน้าเลยได้เบิดขึ้นครับ
ได้แล้วค่ะ
เบานิ่มครับเบานิ่มครับเสียงดังฝั่งนี้จะเป็นเสียงลูกรอกสายพานนะครับ โอเคครับ คันนี้ครับราคาครับราคาเบาๆครับราคาเบาๆนะครับ20,000นะครับ2,500พ่อพี่น้อง 22,500 บาทพ่ออุปกรณ์ครบเซตครับ คือที่นี่ ตัวต่อให้ความครับขอต่อไปความเดี๋ยวผมใส่ล้อให้นะครับ 22,500 บาทครับมาต่อรองพี่น้อง โอ้ยสวยครับนี่ สวยครับสวยมาคันต่อมาครับลิงลมสายฟ้าครับ ลิงลมสายฟ้านะครับมาพร้อมกับ
อื
ET
ม
11 แรงนะครับ11แรง เป็น11แรงนะครับ นะครับลิงลมสายฟ้าผมเอสสีใหม่ครับตัวนี้ ทำสีใหม่นะครับ ราคาตัวนี้ครับเบาๆครับราคาเบาๆครับ นะครับ14,500 บาทคือกันครับ11แรง11แรง มาเดินมาฝั่งนี้แม่ ราคาต่อรองนั่นคือเก่าครับ มา คันต่อมาพี่น้องครับโอ้พระเอกของเราครับ พระเอกของเรานะครับ หัวไปเรียบร้อยนะครับหัวไปเรียบร้อยครับนี่กำลังเปลี่ยน คือสายมากนะครับ เฉพาะสายกับ250แล้วครับนี่ สายเดียวพี่น้อง <laughs> วันกับไล่ใจบุนะครับเป็นโค้ง NC 131นะครับตัวนูนครับตัวนูนนะครับเห็นไหมครับตัวนูน นะครับมีลูกรอก นะครับมี นะอุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะครับตัวนี้ครับ กำลังเปลี่ยนนะครับเกียร์เข้าง่ายนะครับล้อยางสวยครับ131ตัวนูนครับเอาไปเลยครับ14,500 บาทพี่น้อง หัวเอาไปเรียบร้อยครับตัวนี้รับประกันครับตัวนี้สวยครับ นะครับ14,500แจ้งราคาได้พี่น้องเด้อนะครับแจ้งราคาไปเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า FC หลายคนบอกว่าอุ้ยยังว่างยังว่างไงล่ะเจ้าบ่ลงราคาจักเทียว่าสันเลือกบ่ถือครับมานะครับ14,000ได้พี่น้องเด้อนะครับ14,500มาแม่เดินตามมา เบิ่งครับฟังนี่อุปกรณ์ครับ นะครับเซ็ตเมื่อคืนทั้ง3คันนะครับมีอุปกรณ์ครบเซ็ตนะครับ ครบทุกอย่างพี่น้อง นะครับล้อเล็กคาดผาล้อยางครับขาตั้งก็ยังได้มากครับ เนี่ยที่แถมไปเบิดครับนี่ มีขาตั้งด้วย 110ครับ ET 110ครับโครงอยุธยาแท็กเตอร์ครับโอ้สวยนี่โค้งงามพี่น้อง โค้งสวยจริงๆครับสติกเกอร์ยังเหลือทุกจุดมาเดินมาดูครับ เดินมาดูครับตากล้อง ล้อยางก็ถือว่าสวยนะพี่น้องตัวนี้ครับล้อยางมีร่มครับพร้อมใช้งานครับ เนี่ยเห็นบ่ครับสติกเกอร์ วิธีการดูเครื่องนะครับถ้าสติกเกอร์ยังเหลือแสดงว่ารถเข้าเจ้านี่ดูแลรักษาดีแล้วก็ใช้งานหน่อยเนาะ บ่ได้จอดตากแดดตากฝนไปได้แล้วก็ซื้อบ่ยังบ่ดน นะครับถ้ารุ่นรอนมิเตอร์สนิม นะครับเจ้าของหนึ่งก็คือเจ้าของคนว่ารักษาครับสองก็คือซื้อมันซื้อดนครับ เนาะ มาพร้อมกับสลีเล็กล่างนะพี่น้องนะครับ ตัวนี้ครับเอาไปน้ำกันครับ นะครับ เราจะไม่แยกจากกันครับ <coughs> อุปกรณ์ที่ว่าน้ำจะมีล้อเล็กกับพีกกับหัวหมูด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ราคาครับ21,000ครับ21,000นะครับ21,000 บาทครับเอาไปเลยครับ โอ้เตสลีกัน <laughs> 4,000 5,000เลยพี่น้อง มา อีกตัวหนึ่งครับนี่ได้มาใหม่ได้ของเล่นมาใหม่ครับ ของเล่นมาใหม่ครับ โอ้ไทยคำตะกาจีบอยู่วัดคืนครับวันนี้ ของเล่นไหมนะพี่น้องเด้อนะครับ เห็นไหมครับนี่ นะครับ เป็น ปั๊มน้ำครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าปั๊มน้ำแรงดันสูงพี่น้อง นะครับ เอาไปสูบน้ำแล้วก็ส่งไก่ สำหรับส่งไก่เด้อเราเน้นส่งไก่ครับ เน้นความแห้งแล้วก็ส่งไก่เพราะว่า นะครับถ้าเป็นปั๊มพญานาคนี่มันสิขึ้นหลายแต่ว่าแรงดันน้ำหน่อยเนาะตัวนี้คือเขามีแรงเพิ่มแรงดันน้ำ มาครับแท่นพี่น้อง นะครับนี่ พี่น้องซื้อไปครับเอาล่อไปเอาล่อแต่ใส่มันก็ไปได้แล้วครับนี่ นะครับ ซื้อล่อใส่สองขางเฮ็ดสีนะครับมันมีแท่นเรียบร้อยครับมา <coughs> ปั๊มตัวนี้ยี่ห้อทากิพี่น้อง ปั๊มยี่ห้อทากิแท้นะครับทากิแท้เนี่ยฝั่งนี้นะครับมันจะมีที่ปรับเนี่ยเวลา นั้นพี่น้องปั๊บดึงเขาดึงออกเพราะว่ามันตัวนี้มันติดมีอันนั้นนะครับ สายพานเนาะให้มันตึงมันย้อนปรับมีแนวปรับครับ เนี่ย มีที่ปรับนะครับทากิแท้ครับ มาพร้อมกับสายยางขุนสายยางยาว6 เมตรครับ สายยางยาว6 เมตร พร้อมหัวกะโหลก นี่มีหัวดูดก็มีไห่แล้วก็ อยู่ฟังขุนมันจะเป็นจุกครับ เนี่ย มีจุกด้วยนะครับนี่มันจะมาแบบนี้ครับมาผมจะรีวิวให้เบิ้ง ซีรีส์ดึงออกมาสิลูก เนี่ย พี่น้องเอาไปปุ๊บนะครับเอาหัวรถไถใส่เนาะ เนี่ยมีหัวน็อตใส่ครับนี่ปึ๊บเข้านี่ สูบผุนครับสูบมันจะไกลๆผุนเลย ได้ท่อยางก็โอ้หลายพันดีเลยนี่ <laughs> แล้วก็มีสายส่งไปครับนี่น้ำออกนี่ก็ได้พี่น้องเด้อตัวนี้เป็นสายสูบครับ ราคาครับราคาครับ2,800 บาททวนครับ2,800พี่น้องหาใส่บ่ได้แล้ว อันนี้ก็เล็กล่างยังดีนะครับนี่ เล็กล่างยังดีนักครับนี่ย่อก็จะขึ้น พร้อมแท่นนะครับ พร้อมแท่นพร้อมใช้งานเอาไปสูบได้เลยครับนี่ ผู้ใดปลูกปาล์มเด้อพี่น้องเด้อนะครับปลูกปาล์มไม้ปลูกยางไม้ครับ มีสระนะครับมันอยู่ไกลเนาะ ติดเครื่องรถไถนาเติมเติมเติมฮอตเลยครับนี่ หรือสูบขึ้นหอถังก็ได้ครับ เพราะว่าระยะสูงมัน9 เมตรอยู่ในความสูง มาเดินมาข้างหลังครับ จะรีวิวทุกอย่างในร้านครับวันนี้ครับ ข้อลากครับนี่นะพี่น้องข้อลากครับ ข้อลากสวยๆครับ เนี่ย อันนี้ข้อลากเข้าอีสมครับ เข้ารถใหญ่เนาะ นะครับปืนใหญ่คู่ครับว่างครับตัวนี้ครับ950 บาทครับ950 บาทตัวใต้นี่550พี่น้อง ตัวนี้เขาใส่ อีสมได้กันได้พี่น้องนี่ตัวนี้มันจะมีตะไคร้ตัวนี้บ่มีครับ950กับ550ครับ มาดูคันนี้ครับ
ไอเวทมาเบิ่งหอยทาก
อย่าบุดวัวอย่าวัวลูก RT 100ครับ RT 100ยังว่างครับอุ้ยนางฟ้ายังบ่ไปใสนะครับพี่น้องครับ นางฟ้ายังเหลือยังอยู่นะครับ RT 100นะครับโครงบิ๊กจิ๋วมิลเลนเนียม2000ครับสวยๆครับอย่างแท้ครับตัวนี้ครับ ราคาครับเบาๆหลายใหญ่ห้างเข้าห้องอุปกรณ์ครับ 30,000นะครับ33,500 บาททวนพี่น้อง 33,500 บาทตัวนี้ได้พิสลีไปน้ำพร้อมนะครับเด้อ นะครับ33,000ได้สลีพร้อมครับเครื่องเบานิ่มครับ มาดูของแท้ครับของแท้ นะครับ ไฟกระพริบครับ นะครับของแท้ไฟกระพริบนะครับ RT 100นะครับโค้ง นะครับสยามพัฒน์ครับเกียร์กลางพี่น้องสวยๆครับนางฟ้าครับ สภาพ90ขึ้นครับขั้นนี้ครับ มีคนมาจีบหลายคนแล้วนะครับ <coughs> นะครับมาสังเกตพี่น้องมาสังเกตซ่อนขั้นครับไม่เคยได้ใส่งานนะครับนี่ นะครับน็อตยัง นะครับ ซ่อนขั้นยังไม่เคยได้ใส่งานเลยนะครับยังอยู่ในกล่องครับตัวนี้ เพิ่งมาใส่ให้นะครับยางกับไม่ไหมครับ เสียงกับนะครับ ท่านนี้รับประกันครับ95%ขึ้นครับ95ใหม่เหมือนออกห่างพี่น้องนะครับเพราะอุปกรณ์ คาดผานนะครับ อุปกรณ์คาดผานนะครับ ครบเซตครับตัวนี้ครับ อุปกรณ์คาดผาน ล้อเล็กกันนะครับตัวนี้ ราคาครับราคาครับ นะครับ50,000นะครับ54,500 บาท ราคาต่อรองนะพี่น้องเด้อนะครับ54,000ครับ ปกติผมตั้งไว้นะครับ55,000ลดให้1,000ครับ มาคันนี้ครับ คันนี้ครับ RT 90พัดนะครับ ตาโตแล้วนะครับ เสียงเบานิ่มครับตัวนี้ครับ มาคู่กับสยามเอ็นซี่131นะครับ เสือเรียบด้วยพี่น้องตัวนี้ม้วนตัวนู่นครับ นะครับ เกียร์เขาได้ทุกเกียร์ครับพร้อมใช้งานครับ พร้อมใช้งานพร้อมใช้งาน นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ อุปกรณ์คาดผานครับ ราคาครับ ราคานะครับ30,000นะครับ500 บาทครับ35,000 บาทครับตัวนี้ครับ ปกติผมสิขาย34,000 35,000ได้พี่น้องวันนี้มื้อนี้ใจดีครับ เอา35,000 บาทพอครับ เอาไปเลยครับ ดอกยางก็สวยๆครับนี่ ดอกยางสวยๆครับ มอเตอร์ไซค์ก็มีครับพี่น้องมามามานะครับ มอเตอร์ไซค์ก็ขายครับ มอเตอร์ไซค์ครับ <laughs> CZI เคยเห็นป่ะพี่น้อง <laughs> CZI ครับ นะครับ ราคาครับ8,500พ่อครับ ไป8,500ขี่เมื่อเลยครับนี่ <laughs> เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเบิดครับ มาคันสุดท้ายครับ
คันนี้บ่ขายบ่นี่อีซูซุเนี่ย
อันนี้ไม่เอาไม่ขายครับไม่ขายครับ เอาไว้ขนรถไถพี่น้อง เอาไว้ขนรถไถนาครับโอ้เซอรี่ขั้นนี้ก็บ่ขายครับ <laughs> เอาไว้โชว์ครับเนียนหนาถาวรครับเนียนติ๊กครับตัวนี้ครับ มาคันสุดท้ายครับ คันสุดท้ายโอ้ยังมีข้างในอีกคันหนึ่งได้ไหมนะครับ เป็น ET 95พี่น้องนะครับ ET 95โครงจักรเพชรครับนี่นะครับเขาเรียกว่าโครงจักรจักรวงวงครับ จักรจักรวงวงนะครับ ตัวนี้เสียงเบาครับเบานิ่มครับเห็นทันรถง่ามนี่ผมเสียงว่าเสียงไว้ข้างหลังด้วยพี่น้อง <laughs> บ่แมนครับว่าเห็ดสีไหมพี่น้องมันตากฝนครับ ราคานะครับ ราคาตัวนี้ไม่มีอุปกรณ์นะครับ มีเฉพาะนะครับ เครื่องกับโครงครับ เครื่องกับโครงเท่านั้นนะครับ ราคานะครับ14,500ครับ ไม่มีอุปกรณ์ครับ14,500 บาท เท่านั้นครับ ช่วงนี้ถ้าพี่น้องเด้อช่วงลงหน้านี่ มันต้อง15 16แล้วครับ โครงไม่ผูไม่ดามนะครับ มามามาเดินมาดูครับ ตรงนี้รับประกันไม่ผูไม่ดามนะครับไปเดี๋ยวจะพาไปเบื้องข้างหน้าต่อนะครับบัดนี้ stop ไปก่อนก็ได้ครับ ไปต่อข้างหน้า